สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซีน่า Channel นะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับตัวละครใหม่นะ ที่ตอนนี้เพิ่งเข้ามา แต่จริงก็เข้ามาสักพักแล้วแหละฮะนั่นก็คือชื่อ D Bee นั่นเองนะครับ ถามว่าคลิปนี้จะมาเปรียบเทียบอะไรครับ เราจะมาเปรียบเทียบ skill D Bee กันนะครับ ที่มีชื่อว่า Bullet Beat นะครับ ซึ่ง Bullet Beat เนี่ย ตัวนี้เนี่ย เป็นความสามารถก็คือเมื่อยิงขณะเคลื่อนที่ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือผมอัพมาขั้น สาม แล้วด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราผมจะไปทดลองนะครับว่าความแตกต่างตอนที่เพิ่มความเร็วต่อเพิ่มความเร็วในขณะที่ยิงอยู่เนี่ย กับตอนไม่ใส่เนี่ยมันต่างกันขนาดไหน แล้วก็มันจะใช้งานแล้วคุ้มไหม ผมจะลองสาธิตให้ดูในโซนฟรีสไตล์กันก่อนครับ เราจะไปดูกันเลยดีกว่าครับ เป้าก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงกลางอ่ะเริ่มกันเลย อ่ะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ งั้นเราขยับให้ไกลขึ้น มาเราจะเอาต้นนี้เลย เริ่มจากต้นนี้นะครับ เราจะไปไปถึงต้นนู้นเลยนะ ต้นที่สามนะหนึ่ง มีน้องๆบอกว่ากอซ่าพี่มันเดินช้านะเวลายิง แล้วถ้าใส่ D Bee เข้าไปจะเป็นอย่างไรมาดูกัน อ่า อืม ความต่างก็ประมาณนี้